ถ้าโชคไม่ดีมันก็เป็นเหมือนเดิมได้ครับ แต่ว่า จะพยายามทุกวิธีทางให้มันไม่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็คิดว่า ไม่น่าเหมือนเดิมครับ
ชาวเน็ตจับพิรุธนาบิล อานานสัมภาษณ์เหมือนไม่มั่นใจว่าจะชนะซุปเปอร์เล็กได้ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ทางช่องก็จะมาพูดถึงนะครับ บทสัมภาษณ์ของนาบิล อานานก่อนเจอซุปเปอร์เล็ก ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างซุปเปอร์เล็กและนาบิล อานานเป็นการล้างตาของนาบิลในรอบที่ 2 แต่ก็ยังมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่นาบิล อานานนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์นะครับ ก็ยังมีชาวเน็ตนะครับ บางกลุ่มนะครับ มองว่าโอ้โห สัมภาษณ์ดูเหมือนไม่มั่นใจเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าการให้สัมภาษณ์ก็ดูตัวเก่งๆไปเก่งมาเก่งไปเก่งมาสัมภาษณ์ก็บอกว่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะเยอะมากนะครับสำหรับนาบิลในไฟต์นี้ ซึ่งนาบิลไม่มั่นใจจริงหรือไม่ว่าจะสามารถชนะซุปเปอร์เล็กได้เราก็จะมาเจาะคำสัมภาษณ์ของนาบิล อานานกันนะครับท่านผู้ชมก็มาตามกันได้เลยนะครับ มาเราก็เริ่มเจาะคำสัมภาษณ์ของนาบิลนะครับ เมื่อมีนักข่าวถามว่า เจอกับซุปเปอร์เล็กครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ นาบิลก็ได้ตอบว่านะครับ ถ้า ชกไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ก็จะพยายามไม่ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ และเขาก็บอกว่าไฟต์นี้ไม่น่าสองครั้งนะ บอกไม่น่าเป็นเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับภาษากายก็คือส่ายตัวไปมานะครับ ในการตอบคำถามกับนักข่าว ซึ่งวันนี้ทางช่องก็จะใช้หลักจิตวิทยานะครับ ในการวิเคราะห์คำพูดของนาบิลนะครับ ว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับ รวมถึงภาษากายของนาบิลด้วยนะครับ ก็เริ่มการวิเคราะห์ไปที่คำพูดแรกของนาบิลนะครับ ที่บอกว่าถ้าชกไม่ดีก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ในทางจิตวิทยา ตัวนี้มันก็อาจจะหมายถึงการยอมรับความเป็นไปได้ของการล้มเหลว ซึ่งมันสะท้อนถึงความกังวลอยู่ในใจของนาบิล ซึ่งประโยคแรกมันก็หมายถึงนะครับ นาบิลยังมีความกังวลอยู่นะครับ ในการเจอกับซุปเปอร์เล็กในครั้งนี้ ต่อไปประโยคที่ 2 ของนาบิลที่บอกว่าก็จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้มันเป็นเหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้ในทางจิตวิทยามันสื่อถึงการพยายามเพิ่มความมั่นใจ แต่ก็ยังมีความกังวลว่าผลลัพธ์มันอาจไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีความกังวลอยู่นะครับ ในการพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ต่อไปนะครับ วิเคราะห์ประโยคสุดท้ายของนาบิลนะครับ เขาก็ได้บอกว่าไม่น่าถึง 2 ครั้งนะครับ ไม่น่าเป็นเหมือนเดิม ซึ่งคำพูดนี้มันก็จะสื่อถึงนะครับ ความกังวลและความไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองพูดนะครับ ต่อไปก็จะมาวิเคราะห์ภาษากายของนาบิล อานานนะครับ ก็คือจากการให้สัมภาษณ์ของนาบิล อานานนะครับ นาบิล อานานส่ายตัวตลอดเวลาเลยนะครับท่านผู้ชม เอ็นซ้ายเอ็นขวาเอ็นหน้าเอ็นหลังเอ็นซ้ายเอ็นขวาเอ็นหน้าเอ็นหลังจนจบการสัมภาษณ์นะครับในการตอบคำถาม ซึ่งการทำแบบนี้ในทางจิตวิทยามันก็จะสื่อถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อรู้สึกกังวลนะครับท่านผู้ชม ไม่สบายใจ หรือกำลังคิดหาคำตอบที่ทำให้ตัวเองดูมั่นใจขึ้น ซึ่งมันเป็นสัญญาณของความประหม่าและไม่มั่นใจนะครับ ซึ่งภาษากายแบบนี้ในทางจิตวิทยาก็หมายถึงการกระทำเพื่อปกปิดความไม่มั่นใจของตัวเอง หรือเป็นกลไกการตอบสนองต่อความเครียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลตามจิตวิทยาผมก็หามาจาก Google นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ต่อไปผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูคอมเมนต์จากสื่อออนไลน์นะครับท่านผู้ชมมานะครับ ไปที่คอมเมนต์แรกจาก TikTok นะครับคอมเมนต์ท่านนี้ก็ได้บอกว่านะครับพูดเหมือนไม่มั่นใจเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม และก็มีหลายๆคนนะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับ ส่วนคนนี้ก็คอมเมนต์ว่านะครับเจอซุปเปอร์เล็กสยามนะครับนาบิลไม่รู้วิธีแก้เกมของซุปเปอร์เล็กไม่มั่นใจก็ไม่แปลกอะไรก็ทำนองนี้แหละครับท่านผู้ชม ส่วนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่านะครับพูดกล้าๆกลัวๆเหมือนไม่มั่นใจนะครับ โอ้โห สำหรับใครที่สังเกตพฤติกรรมของนาบิลนะครับ ก็มองเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็มองว่านาบิลไม่มั่นใจใช่ไหมนะประมาณนี้ต่างจากตอนให้สัมภาษณ์กับนิโคเลยนะครับนี่นาบิลบอกว่าผมมั่นใจ 100% นะครับตอนให้สัมภาษณ์กับนิโคนะครับแต่พอมาเจอกับซุปเปอร์เล็กทำไมให้สัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็มองแบบนี้ ซึ่งตัวผมเองก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าเหตุใดนะครับ คนส่วนมากถึงมองว่านาบิลสัมภาษณ์เหมือนไม่มั่นใจ ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของนาบิลนะครับใช้คำว่าน่าจะเยอะมากนะครับ ซึ่งจะตอบอะไรที่เกี่ยวกับซุปเปอร์เล็กนาบิลก็จะใช้น่าจะน่าจะน่าจะนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับหลายๆ คนมองว่าโอ้โหไม่มั่นใจใช่ไหมเนี่ย และภาษากายของนาบิลก็ด้วยนะครับ เพราะว่านาบิลส่ายตัวไปมาตลอดเลยนะครับ ทั้งที่แต่ละครั้งก็ไม่ค่อยเป็นนะครับท่านผู้ชม มันก็เลยนะครับทำให้นะครับชาวเน็ตนะครับ จากคนที่สังเกตนะครับเขาก็มองว่าโอ้โห พูดเหมือนไม่มั่นใจนะครับ ก็จะเกิดจากสาเหตุนี้แหละนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นตัวผมนะครับ ถ้าผมเคยโดนซุปเปอร์เล็กน็อกมานะครับ และมาแก้แค้นล้างตาในที่นี้นะครับ ผมก็อาจจะพูดแบบนาบิลก็ได้นะ เพราะว่าอีกอย่างก็คือกังวลว่าจะแพ้น็อกอีกครั้ง ถ้าจะพูดคุยเยอะก็กลัวแพ้อะไรประมาณนี้เลยนะ ถ้าผมเป็นนาบิลนะครับ ผมก็จะคิดแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวของซุปเปอร์เล็กก็เป็นถึงแชมป์โลก 2 กติกาก็คือไม่ธรรมดานะครับ ในไฟต์นี้ก็อาจจะเป็น 50-50 เลยก็ว่าได้นะครับ นาบิลก็เลยพูดแบบไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตัวเองนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับพูดเยอะนะครับ แต่ทำไม่ได้ ทัวร์ก็ลงยับเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับในไฟท์ที่เจอกับตะวันฉายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการให้สัมภาษณ์ที่มั่นใจเกินไปนะครับท่านผู้ชม มันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเองอย่างล้นหลามนะครับ เพราะว่ามันจะมีคอมเมนต์นะครับเกรียนคีย์บอร์ดจะตามติดชีวิตคุณจนไปถึงวันที่คุณเลิกมวยเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของนาบิลแบบนี้มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อตัวเขานะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่มีดราม่าเกิดขึ้นถ้าแพ้ แต่มันจะมี reaction จากคนดูนะครับ เพราะว่าการพูดการให้สัมภาษณ์แบบนั้นมันจะสื่อถึงความไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะชนะซุปเปอร์เล็กได้ แต่ถ้ายังมีความไม่มั่นใจอยู่นะครับ มันส่งผลกระทบต่อการชกแน่นอนนะครับ ถ้าคุณไม่มั่นใจแล้วคุณไปชกนะครับ มันก็จะยิ่งทำให้โอกาสโดนน็อกเยอะขึ้นมาอีกนะครับท่านผู้ชม ก็มันก็มีทั้งผลดีและผลเสียอย่างที่ผมว่านั่นแหละครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวของนาบิลเองนะครับ ในวันชกก็อาจจะหวังว่านะครับ ต้องเคลียร์ทุกอย่างที่กังวลอยู่ในใจออกไปให้หมดนะครับ และก็ชกให้เต็มที่นะครับ หวังว่าวันที่ 23 จะเป็นเกมที่สนุกดุเดือดและเร้าใจนะครับ ระหว่างนาบิลอานานและซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงก็ได้ครับบ๊ายบายอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปต่อไปก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับท่านผู้ชมผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับเจอกันคลิปต่อไป